ลงเบ็ดได้เลยครับ
มา
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับจากบรรยากาศธรรมชาตินะครับวันนี้พามาเที่ยวบ่อตกปลาแบบเหมาวันกันนะครับเป็นแมทซ์เล็กๆนะครับลงปลานิล50 กิโลนะครับและในวันนี้นะครับผมก็ใช้เหยื่อเป็นเหยื่อตกปลาโคตรเซียนเหมือนเดิมนะครับผมพูดกันตามตรงนะครับผมสำหรับงานบ่อเหมาวันผมเองก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะอยู่ตามป่าตามเขาตามธรรมชาติกันมากกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้กี่แต้มสำหรับงานเหมาวัน50 กิโลนี้นะครับ ไปลุยกันเลยครับผมสะบัดเหยื่ออ่อยไป 2-3 เหยื่อแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองแช่นะครับเม็ดนี้นะลองแช่ดูนะครับว่าทุ่นจะมีอาการหรือเปล่านะครับผมลองเช็คอาการดูก่อนนะครับ ตอนนี้ทุ่นเรายังไม่ทันดิ้นนะครับผม แต่ว่าน้าข้างๆสับไปแล้วนะครับ1ตัวครับผม ได้ไหมโอ้เรียบร้อยครับผมเต็มข้อเลยครับ ตอนนี้นะครับจังหวะนี้ทุ่นเราก็เริ่มมีอาการเหมือนกันนะครับผมโยกขึ้นโยกลงเบาๆนะครับเดี๋ยวจะรอจังหวะแบบ ชัดเจนนะครับ เอาแบบชัดๆเลยนะครับ โดน ไหลลงสุดดอกเลยนะครับตัวนี้เป็นปลาตัวแรกของเราในวันนี้เลยนะครับ
มาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วโอ้หลอดปากแล้ว วะ
มาแล้วครับผมปลาแต้มแรกแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือปลาตัวนี้เรารอจังหวะช้าเกินไปนะครับทำให้ปลากลืนเบ็ดลงคอไปเลยนะครับผม ใช้เวลาปลดอยู่นานพอสมควรนะครับเสียเวลาตรงนี้ไปเยอะทีเดียวนะครับผมสำหรับ
เอ้า จะอยู่ในคอ
ปลาตัวแรกนะครับปลากำลังเข้านะครับผมเสียเวลาไปเยอะเลยนะครับผม อ่านจังหวะช้าไปนิดเดียวนะครับผมกลืนลงคอไปเลยครับและก็จะตัดสินใจนะครับจะดึงเลยนะครับผมดึงให้สายเอ็นขาดไปเลยนะครับเพราะว่าสายเอ็นสายหน้าแค่6 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนสายหน้าใหม่นะครับผมจังหวะนี้ข้างๆก็โอ้โหกำลังเย่อปลาเลยนะครับโอ้เสียเวลาไปเยอะทีเดียวนะครับผมปลาตัวแรกก็กลืนลงคอนะครับเล่นเอาเสียเวลาไปเยอะทีเดียวนะครับดึงเลยดีกว่าครับผมช่วงจังหวะนี้นะครับเป็นช่วงเวลาน้ำเดือดนะไม่รู้ว่ามันจะเดือดอยู่สักกี่นาทีนะเราก็ควรต้องทำเวลาในจังหวะนี้ไว้ก่อนนะครับผมก็ถือว่าไซส์สวยทีเดียวนะครับปลาตัวนี้ปลาตัวแรกของเราครับ
มาแล้วครับผมแต้มแรก ไปลุยกันต่อ นี่เราจะลุยกันยาวๆ
มาทำการร้อยสายใหม่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะส่งเหยื่อตามหาปลาตัวที่2ของเราแล้วครับ ไปกันเลยครับผมช่วงระหว่างที่ผมร้อยสายหน้าอยู่นะครับ ก็ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนาข้างๆก็วัดปลาขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ส่งเหยื่อไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าปลายังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมเราเว้นวรรคการลงเหยื่อไปประมาณ3นาทีนะครับสายหน้าที่เราดึงขาดไปนะครับต้องลอยเข้าใหม่นะแต่ดูเหมือนว่าเหยื่อที่2ของเราที่ส่งไปก็ยังพอมีอาการอยู่นะครับผมถือว่ายังเป็นโชคดีของเรานะครับ ที่ส่งเหยื่อลงไปแล้วทุ่นยังมีอาการอยู่นะครับ ป่ะโดนอีกแล้วครับ
โดน
ก็ถือว่ายังโชคดีนะที่ได้ปลาตัวที่2มาติดๆเลยนะครับผม
โอ้โห
ปลาตัวนี้ก็ดื้อซะด้วยนะครับโหกว่าจะเข้าสวิงก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
โอ้ ตายละตายละ ไม่เข้าสักที ปากก็จะหลุดแล้วเนี่ยตะขอจะหลุดแล้ว โอ้ มา ขอ นะครับขอนะครับโอ้ ดู
เรียบร้อยปลาตัวที่2ของเรามาแล้วครับ
มาแล้วครับผมแต้มที่สอง โอ้ยจะหลุดแล้วนะเหลืออีกนิดเดียว มาแล้วครับผมแต้มที่สอง
มา2แต้มแล้วถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับหวังว่าคงจะมีแต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ปลาในบ่อก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
โอ้
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกเลยทีเดียวนะครับสำหรับบรรยากาศน้ำหัวปลานิล50กิโลนะครับ ถือว่าปลากินค่อนข้างจัดเลยทีเดียวนะครับ สำหรับบ่อตกปลาสหกรณ์หนึ่งนะครับสนุกทีเดียวนะครับผมสนุกเลยวันนี้ครับ
เริ่มโอ้โห ยังไงนะ ใช่ว่ะ โดนครับ
ตัวนี้นะครับถอยลงไปปลามันโฉบเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเต็มปากหรือเปล่านะครับผม ดูอาการเยอะแปลกๆนะครับ
ลงไปก็โฉบเลยครับตัวนี้ โดนสองขอให้ก็หนักนะโอ้หลุดมาแล้วมันโฉบเป็นงี้ที
หลุดจนได้นะครับผมโอ้โหน่าเสียดายเลยนะครับตัวนี้
โอ้ โฉบมันโฉบ
อาการกินแบบโฉบแบบนี้นะครับส่วนมากจะไม่เข้าปากนะครับผม
หลุดครับ โฉบ โดนเกี่ยว
โอ้น่าเสียดายน่าเสียดายไซส์สวยซะด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับตามหาตัวใหม่กันต่อไปครับผม
มันโฉบมันโฉบ โอ้ไม่ถึงพลอยไม่ถึง
ดูเหมือนว่าปลาจะเริ่มเข้านะครับผมเพราะว่าทอยเหยื่อลงไปปุ๊บทุ่นก็มีอาการเลยนะครับ
คอ
โดนครับผมตัวนี้เต็มข้อเลยครับ
มาง่ายๆมาง่ายๆเร็วๆ ปุ๊บโอเค แต้มที่สองมาแล้ว
เรียบร้อยเข้าสวิงโดยละม่อมนะครับน็อกมาเลยครับตัวนี้
มาครับผม
อย่างที่บอกนะครับผมสำหรับงานปลานิลบ่อเหมาวันนะครับ ผมเองไม่ถนัดเลยนะครับ ได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่าสนุกเลยทีเดียวนะครับ วัดว่าวไปหนึ่งดอกครับไม้นี้โหจมวิบลงไปเลยนะครับผมไม่มีตัวได้ไงครับงงเลยครับไม้นี้ เอาใหม่เอาใหม่ครับผมส่งเหยื่อใหม่แก้ตัวใหม่ครับ วันนี้บรรยากาศในช่วงเช้าก็จะดูครึ้มๆนะครับมีเมฆเยอะหน่อยนะครับก็สังเกตดูนะครับวันนี้ผมไม่ได้กางร่มเลยนะครับผม
โอเค โดนครับ
โดนครับผมตัวนี้
ช่วยด้วยซ้ายขวาซ้ายขวา
พี่ทนายใจเย็น พี่ทนายไปสองแล้วผมกำลังตัวแรก
ด้วยช่วยด้วย เสียเวลาอยู่ในคลองตัวเดียว
ใช่ตัวแรกผมมันในคอเลย ดึงขาด
เจอยากอีกแล้วนะครับปลาตัวนี้โอ้โหกว่าจะเข้าสวิงนะเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะครับผม ใสค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสำหรับปลาตัวนี้นะครับ ใสประมาณสัก 7-8 ขีดนะครับ8 ขีดน่าจะได้นะตัวนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเข้าสวิงแล้ว
โอ้โหเอาคู่เลยสองคนเนี่ยโอ้ยสุดยอด สวยงามมากเลย
เยอะปลากันค่อนข้างสนุกเลยนะครับวันนี้โอ้โหบรรยากาศในช่วงเช้านะถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับ มาแล้วครับโอ้โหใสโบโบ้เลยครับตัวนี้
หลายตัวครับผม
สวยงามเลยครับ
สายเลยนะเนี่ยเนาะ เข้าหมดสายเลย บันเทิง เป็นทุกสาย ครับ
โดนครับผมตัวนี้โอ้โหช่วงจังหวะนี้นะลงไปปุ๊บทุ่นมีอาการปั๊บนะครับ โอ้โหชัดเจนมากเลยนะครับผมแสดงว่าปลาจะเริ่มเข้าจับในช่วงนี้นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะอยู่นานสักแค่ไหนนะครับผมต้องรีบทำเวลานะทำได้ก็ทำนะครับเก็บได้ก็เก็บเลยนะครับผมรีบเลยนะครับ แล้วปลาตัวนี้น่าจะเป็นปลาตัวที่4หรือตัวที่5ของผมนะก็ถือว่าถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ในใจแล้วนะครับโดยที่ผมตั้งใจไว้ว่าแมตช์นี้นะได้ปลาสัก3ตัวก็คุ้มแล้วครับ
มาแล้วครับ
มาไปลุยกันต่อครับผมส่งเหยื่อต่อไปเลยบรรยากาศนาๆนักตกปลานะครับวันนี้ก็ดูเหมือนว่าสนุกกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับ 5 โมงแล้ว อึ๊บ เบาๆ แมทเบาๆ แมท50 โลอ่างแปลงหนึ่งนะครับผม ส่งงานเหยื่อตกปลาโคตรเซียนได้ทอด หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าแต้ม <laughs> นี่ครับ ห้าแต้ม พอได้ทอดครับผม นี่นะครับผม ห้าแต้ม โอ้โหไซโบโบ นะกับผลงานเหมาวันอ่างแปลงหนึ่ง กับแมทเล็ก ๆ นะครับ ลงปลา50 โล ถือว่าโอเคนะครับผม เยี่ยมเลย สนุกสนุกครับ